ยิง สีแดงได้เปิดด้านข้างเข้ามา
ได้แล้วเรียกเพื่อนด้วยได้เรียกเพื่อนด้วย ไปเลยไปไปไป
ธนทัศน์โยนมาลูกนี้โอ้ออกด้านข้างไปครับ
มองไปเลย เรียกเพื่อน
จะเปิดมาเล่นโดยฝั่งทางด้านสีชมพูจ๊อบ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหยุทธนาจับบอลลั่นไปลูกนี้เอาละครับสีแดงได้ ตั้งเตะมาแล้ว
ไป
สีชมพู
ประกบตัวเลยประกบตัวเลย
คิกอิน เอิร์ธล็อกอยู่แล้วยังไงครับลูกนี้ความโอ้โห ออกไปครับ ธนทัศน์เริ่มเกมใหม่สีแดง ธนทัศน์โยนมา ไม่มีอะไรครับ
รองเท้านะรองเท้าค่ะดูด้วยดีดูดีๆมาแล้วมาแล้ว
เปิดมานี่เอิร์ธจับบอลเอิร์ธจับบอลโอ้ยังไม่ผ่านธนชัยครับแหมแล้วล็อกเกี่ยวลูกนี้ยังสวยแล้วโอ้ออกไปทางด้านสีชมพูได้บอลเล่นเร็วมาที่ยุทธนา
ไป ตาม เอ้ยสีแดงออกอย่าไปเคลียร์อย่า
สีแดงถอยหน่อยลูกกองเชียร์นิดนึงถอยหน่อยโน้ต
ไปไป
เอ้าโอ้โหแล้วติดมา
เข้าตามไม่ไรตามไม่ไรมา
โอ้ แล้วเก้า
เข้าดิเข้าต่อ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 เออ
ตอนนี้ ยัง โอ้ออกครับ
ดี
เอาล่ะสีแดง
รีบจ่ายรีบจ่ายหาตัว
เก้ามองเพื่อนติดทางยุทธนา
ออกไหม
ส่งบอลให้อองส่งบอลให้เอิร์ธส่งบอลให้อองแล้วอองส่งตะกอโอ้โหติดไปตามลูกนี้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีดีดี
โอ้วันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าสีแดงเขามาเหนียว
ตามเลยเข้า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 เลยไล่เลย
นะครับนี่ แล้ว
ไล่เลยเข้าเลยเข้าเลยเข้า
แมนยู โอ้โหปล่อยแมนยูลงมาครับ ปล่อยแมนยูโอ้ สีชมพู kick in เข้ามา
ตามไปตามไปตามไปนั่นแหละ
ส่งมาที่เอิร์ธยังล็อกอยู่แล้วผู้ตัดสินบอกว่าออกไปแล้ว9สีแดง
เล่นเลยเล่น ไปไปเลยไปเลยต่อบอลไปเลยไปเลยไปเลย
สีแดง kick in เข้ามา
งานอีกที
แล้วติดยังติดมาเอาละครับติดออกแล้วตอนนี้เดียวดวงโอ้โห
เฮ้ยตามหน่อย โอ้
โก โก โก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินน้ำอย่าย่อเยอะอย่าย่อตะกี้มันย่อจังหวะมันช้าย่อเยอะไปมันช้า
เอาละครับเริ่มต้นกันใหม่ครับตอนนี้สีแดงยังนำ
ก็ยายเปล่าเฮ้ย ย่อตะกี้ย่อเยอะไปมันช้าเราลุกช้า
ทางด้านของสีชมพูอยู่
ไม่ต้องไปย่อรอเยอะ
2 ประตูต่อ 1
เราลุกช้าไป
แล้วได้เปรียบครับลูกนี้โอ้โห
จังหวะดีแล้วแต่อย่าย่อไม่จำเป็นอย่าย่อเยอะมาก
สีชมพูใหม่อ่องส่งมาแมนยู
ไปเล่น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 ตามตามตาม
ส่งมา แล้วยังเอาเก็บบอลไม่ได้แต่ว่าติดทาง ซี่เจ้าซี่ แล้ว แมนยู ส่งมาเอิร์ธว่าไงลูกนี้โอ้โหติดผู้รักษาประตูอ้าวโอ้โหเอาแล้วครับ
เล่นก่อนเล่นก่อน
แล้วเปิดเข้ามาแล้วยังไงครับ
ตาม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 
ยังดวลอยู่1-1รอเพื่อนเอิร์ธมาต่อมาส่งมาแมนยูมองเห็นโอ้โห
ดี
แล้ว
เข้าไปเลยอ่ะ
สีแดงนี่ผู้รักษาประตูเพิ่งลงไปนะครับ แมนโยสู้ซ่า แล้ว
เล่นเล่นเล่น
เปิดโอ้โหแล้วลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้
สีชมพู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปอ่ะลองเปลี่ยน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาละครับสีชมพูตีเสมอนะครับ2-2
เฮ้ยยกเล็กหน่อย เข้า
แล้วเสียบอลลูกนี้
ไปไปคนเดียวไป
โอ้โหแล้ว
ตามอยู่ตามไปตามไปตามไปเออ
เนี่ยโอ้โห เอายังได้กันอยู่ครับ
ดีดี
โอ้โหคู่นี้
เออแล้วดีดีเออไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรจังหวะเล่นเล่นเข้าเข้า
แล้วเอาละครับแมนยูโอ้โหเอา
โอ้
พลิกนะครับแมนสีชมพู
สามแล้วสาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครึ่งแรกเอง ค่อยๆตั้งค่อยๆตั้งค่อยๆตั้งไป เออได้ไปเลยดีดีดี ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย ดีดีแล้วดีดีอ่ะถอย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 
ตอนนี้อยู่ที่สินแล้วนะครับว่าจะทดเวลาเท่าไหร่
อ่ะรีบมาเลยวิ่งวิ่งมาเฮ้ยวิ่งมาก่อน รีบวิ่งมารีบวิ่งมาเฮ้ย
นะครับ เอาล่ะ
ดี
แล้วออกได้แมนยู ส่งมาให้ออกโอ้โหออกข้างไปผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกโอ้โห
เออ หมดครึ่งแรก
ไม่น่าเชื่อครับจากการอยู่
ชมพูตามนะตาม2-0เป็น3-2นะครับอ้าว ไม่เป็นไรพักกินน้ำกินน้ำได้มานิดเดียวนิดเดียว กินน้ำกินน้ำพักกินน้ำ